รวยด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศไลฟ์สดนะครับ วันนี้แอดมินเดินทางมาหาปู่กาขาวนะครับผมปู่ฤาษีกาขาวนะครับงวดก่อนได้ทำทางดังแนะนำแนวทางปู่ลงช่องไปเป็นครั้งแรกปู่ให้มา82ตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชมออก28เนาะปู่ให้มา82ออกตัวกลับ28นะครับท่านผู้ชมถือว่าแนวทางที่ปู่ให้มาแม่นมากนะครับท่านผู้ชมเป็นงวดแรกที่ได้ทำนะครับท่านผู้ชมก็สามารถดูย้อนหลังดูได้นะครับผมแอดมินลงคลิปไปวันเลขออกแต่คนดูน้อยเนาะท่านผู้ชมอาจหลายๆท่านอาจจะไม่เห็นนะครับผมก็สามารถย้อนดูหลังได้นะครับผมปู่ให้มาเลขมี 3-4 ตัวนะครับผม84 82แล้วก็64 62เนาะนะครับถือว่าแม่นมากนะครับสำหรับแนวทางของปู่เนาะนะครับเข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับแอดมินด้วยนะครับผม ครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยสอบถามกับเกี่ยวกับแนวทางของปู่เนาะนะครับบรรยากาศไลฟ์สดนะครับผม นะครับถ้าเกิดขึ้นไม่ชัดหรือว่าภาพเสียงไม่ชัดยังไงก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมเนาะเพราะว่าแอดมินก็อยู่ในป่าลึกพอสมควรนะครับผมภาพเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ
งวดที่แล้วที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม
ผมเสียงไม่ชัดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าตรงนี้ขึ้นวันทุคอไม่ค่อยดีนะครับ ก็เข้ามาในป่าลึกพอสมควรเนาะปู่บอกว่าอยู่ตรงนี้นะถ้าเป็นคลื่น True Move น่าจะใช้ดีนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นป่าแล้วก็เป็นห้วยนะครับท่านผู้ชม
ไม่มีคลื่นหรือว่าภาพเสียง ไม่ชัดเจนนะคะก็
ครับก็เป็นครั้งแรกนะครับผมที่ได้มาไลฟ์สดแนวทางปู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม งวดก่อนก็เป็นไลฟ์สดเนาะเสียดายนะท่านผู้ชมไม่ค่อยเห็นถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเห็นกันเยอะนี่จริงๆนะครับท่านผู้ชมต้องได้แนวทางกันหลายท่านนะครับผมเพราะว่าปู่ให้มาไม่เยอะนะครับเดี๋ยวจะให้ดูของเก่าเนาะ นี่เป็นหลักฐานเก่าของปู่ที่ปู่ให้มานะครับ หลักฐานเก่าของปู่นะครับท่านผู้ชมให้ดูอย่าง
ให้ดูแล้ว
นี่นะครับ
ค่ะ
ปู่ให้มา84 82แล้วก็64 62ส่วน94นี่แอดมินกลับเอาเองเนาะ
ค่ะเพราะว่าแล้วแนวทางของปู่ไม่เยอะเผื่อมันออกตัวกลับเลข 9นะ
ครับ ครับกลัวมันออกตัวกลับก็เลยกลับหัวให้นะครับ84 82ออก8228ตรงๆนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ไป
ไปเดี๋ยวไปฟังแนวทางจากปู่กันเลยนะคะ
ครับ
ปู่ว่ามีแนวทางต่องวดแล้วนะคะ
ครับของปู่นี่จะเป็นเลขภูมินะครับท่านผู้ชมเพราะว่าปู่ก็อยู่ตามป่าตามเขานะครับ บุรีรัมย์นี่ก็เขาเยอะเหมือนกันเนาะนะครับ ปู่ก็อาศัยอยู่ลึกไกลจาก บ้านเมืองแล้วก็ไกลจากในเมืองพอสมควรเนาะห่างจากในเมืองนี่ประมาณ เกือบ20 โลนะครับท่านผู้ชมลึกพอสมควรนะครับ คืนแล้วก็ไฟแล้วก็น้ำอะไรก็ค่อนข้างที่จะหายากครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึง
เป็นไง
ไม่งอยดอก นั่งเดี๋ยวเอา อืมครับ อ๋อก็คือว่า เวลาปู่จะทำพิธีขอหรือว่านี่ก็ต้อง ปู่จะจัดขันครูขันห้าอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ต้องเพราะว่า
อ๋อ ครับ
คนถือมีเรียกว่ามีครูมีบาเนาะ
ครับ
เป็นขีดกอง
ครับ
คือคนเรามันต้องมี
ครับครับ
ครู
ครับ
มีใคร
ขอปัจจัยหน่อยครับใส่ค่าครู
ไปสถานที่ใดๆเดินป่าเดินเขามัน สิ่งจำเป็นนั้นมันต้องมี ขีดกองของรักษา
ครับของรักษาเนาะปู่เนาะครับ
เป็นอย่างนั้น นะเอาเขา ขอให้เจริญนะสุขสวัสดี
ครับ
ให้ได้มีโชคมี อาศัยกันทุกผู้ทุกคนเนาะ
ครับ
เออ
ก็แนวทางของปู่ให้มาโอ้ถือว่าแม่นมากเลยนะครับปู่
เออ
พอแล้ว
เออ
ครับ
ใช่คุยกัน
นี่ครับปู่
เอาใส่ครับ
ครับค่าครู
สาธุเด้
ครับ
อคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ครับ
วงทรงเกียรติเป็นพระเจ้าเป็นพระยาอินทร์พระยาพรหม องค์เทพองค์ธรรมองค์แก่องค์ธรรมองค์ศีลองค์สมาธิปัญญาคุณพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์เจ้าพระนุ่งท่านพระเกี่ยวกับที่ท่านเทศท่านมุสา จนโตประกาศประจำปีนำมาเหมือนวันนี้ มี เขาเอิ้นอันจังใดล่ะ
ครับโชคลาภ
ว่า ทูไอ้ ยูทูบเนาะ
ครับยูทูบครับปู่
ผมก็เป็นคนโบราณเอิ้นบ่เป็น
<chuckles> ครับ
ต้องเรียก YouTube เนาะ
ครับ
ไม่ถ่ายทำ
อืมครับ
เป็นอย่างนั้น
ที่ปู่นิมิตเห็นใช่ไหมครับที่ปู่ให้มา84แล้วก็82ครับ
ผมก็เพ่งนะทั้งเพ่งก็ใช้
อ๋อครับ
จิตเพ่งภาวนานี่แหละเนาะ
ครับ
ภาวนาเอาภาวนาแล้วก็ ใช้จิต วิญญาณ
ครับ
คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่นแหละท่านเทพเทวดาที่เขา จะ ประทาน
ครับ
นี่เขามีเมตตากรุณานะท่านใดองค์ใด
ครับ อ๋อบางทีเลขมันก็ไหลเข้ามาในหัวอย่างงี้ใช่ไหมครับปู่
มันก็เกิดเป็นนิมิตนั่นแหละ
ครับ
เป็นนิมิต เป็นอย่างนั้น
ครับอ๋อสำหรับแนวทางของปู่เนี่ยปู่เคยไปนั่งสื่อหรือว่าไปนั่งขอตามภูมิต่างๆไหมครับ
ผมก็ไปหลายๆสถานที่ไปจน ไอ้ทั้ง เขตชายแดนไป ตามป่าตามถ้ำตามเขานะ
ครับ
ไปหลายๆสถานที่ นะที่ว่าเขา บางสถานที่ก็ว่าบุคคล
ครับ
เขาไม่กล้า เข้าไปผู้ปฏิบัตินั่นก็ไปนี่แหละ
ครับ
เข้าไปศึกษาไปปู่ไปแสวงธรรมอย่างนี้นะไปแสวงไอ้
ครับ
จับไว้มันสิตก
หาธรรมะ
ขออนุญาต
หาโมกขธรรม
ขออนุญาตปิดพัดลมปู่ได้ไหมครับ อ๋อ
ไปหาโมกขธรรมมัน
ครับครับ
ไปหาโมกขธรรม
อ๋อครับ
แต่ว่ามันก็ อาจจะมี เทพเทวดาที่เขาอนุเคราะห์เนาะ
ครับ
อนุเคราะห์แล้วก็ปฏิเคราะห์เนี่ย
ครับ
เพื่อใช้เป็นนะ ปัจจัย
ครับ
ในการเดินทางในการใช้สอยบ่มัน ก็เป็นปัจจัย
ครับ
นะ เป็นปัจจัย5ไปแล้วนะต่อจากปัจจัย4นะ
ครับ
กันบ่มีแนวนี่ขึ้นรถขึ้นเรือ มันก็บ่ได้ให้ขึ้นฟรีเด้แม่นบ่ล่ะมันเป็นอย่างนั้น
ครับ
นะ
อืม
ก็ต้องอาศัยเทพเทวดาที่ท่านมีเมตตากรุณานั้น
ครับ
นะมีเมตตากรุณา
ครับ ก็คือส่วนใหญ่แนวทางของปู่เนี่ยเป็นเทพเทวดาหรือว่าเป็นภูมิผีอะไรแบบนี้มาบอกใช่ไหมครับปู่
มันก็แล้วแต่ภูมิเนาะแล้วแต่ภูมิ
ครับ
อาจจะว่าเป็นจิตผู้ใช้คำว่าจิตวิญญาณนะที่เขาดีนั่นแหละเนาะ
ครับ
เขาถึงให้เป็นงั้นนะจิตที่เป็นกุศลอย่างนี้นะ
ครับ
หรือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะที่ท่าน คุ้มครองปกปักรักษา อันนี้ ปู่ก็เคยประสบนะแก่ ไอ้ตนเองมานี่เรื่องสิ่งเหล่านี้มันเป็นของเทพของเทวดาเขา
ครับ
เมื่อก่อนปู่ไม่เชื่อนะ
ครับ
สิ่งเหล่านี้ ก็สมัยก่อนปฏิบัติใหม่ๆนี่ พอเขาไปนั่งเอาเหล็กเอาหวยไปภาวนาแล้วเห็นเหล็กเห็นหวยนะ
ครับ
เป็นตัวแดงอย่างนี้เอ๊ะมันเป็นไปได้ว่าเทพเทวดาก็จะรู้อย่างนี้นะ
ครับ
ปู่เป็นคนไม่เชื่อคน
อ๋อครับ
ก็จนออกมาเพื่อปฏิบัติแล้วนะด้วยตนเองนะไปตามป่าตามคำตามเท่าไอ้ตาม เขาไปเขาลุ่มเราไปเหมือนกันนะไปศึกษาเรื่องของธรรมะในหลายที่เนาะ
ครับ
ประสบในตนเอง
ครับ
อันนี้มันก็ เป็นของเทพของเทวดาเขาก็เลยเป็นของโลกนะ
ครับ
ของโลกแต่ว่าถ้าเราจะเอาธรรมะอันสูงนะก็ ข้ามล่วงสิ่งเหล่านี้ไป
ครับ
เขาข้ามล่วงไป เพราะว่าได้มันยึดติดกับสิ่งนี้นี่ นะมันไปบ่ได้เด้
ครับ
มันสิไปมันไปบ่ได้มันบุกมันจองอยู่เพราะว่าเขาเรียกว่าอาสวะกิเลสเนาะ
ครับ
นะทางโลกุตตรธรรมเป็นงั้น แต่ทีนี้ก็ นะเมื่อเรายังไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงนั่นก็สะสมไปเรื่อยๆ ก็นะ อันนี้ก็อนุเคราะห์ปฏิเคราะห์เท่าที่ จะนะช่วยได้หรือว่ามันพอจะรู้จะเห็นนะ
ครับ
อย่างงวดที่ผ่านมาใช่ไหมล่ะปฏิบัติ
ครับ
คือหนึ่ง นะ ก็ปู่ก็ให้ตรงเนี้ยที่ปู่มานั่งตรงนี้นี่ ที่ปู่ ย้อนไปว่าเคยเล่าให้ฟังนะ ก็มีเขา บุคคล หนึ่งเขาก็มากับลูกกับผัวเขาเนี่ย
ครับ
นะเขาก็บอกมาขอปู่นะเขาก็มีความเดือดร้อนนั่น
อ๋อครับ
มาเขาก็ปู่ก็นั่งอยู่ตรงนี้เขาก็มากระซิบบอกปู่นะ
ใครมากระซิบ
คือบางคนนี่ก็อาจจะเป็นภูมิเทพเทวดาครูบาอาจารย์ของปู่เองนั่นแหละ
ครับ
ที่เขา พญาอินทร์พญาพรหมที่เขามีเมตตากรุณานะ
อ๋อครับ
ที่เขาจะ อาจารย์นุเคราะห์คือบางคนนี่มันเป็นอย่างนี้ว่ะเดือดร้อนจริงนี่นะ
ครับ
เขาบางทีเขาเดือดร้อนมานี่โอ้ปู่เอ้ย ช่วยด้วยนะช่วยนู้ด้วยช่วยผมด้วยอย่างนี้นะ
ครับ
เป็นงั้น เห็นกระทุกข์เขาอยากมาในปู่เป็นคนมีเมตตา
อ๋อครับ
ก็เพ่งช่วยอธิษฐานช่วยนี่
ครับ
ก็เป็นอัศจรรย์อยู่นี่นะ
ครับ
บางทีแต่กระทุกข์เขาอยาก เป็นอย่างนั้น
ครับ
ปู่ก็เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเราว่า นะมันนะจะทุกข์นี่แหละเขาบางทีเขาก็มาบอกนี่แหละ
ครับ
กระซิบบอกเนี่ยที่
มาบอกเป็นตัวเลยใช่ไหมครับปู่
ก็เหมือนคนพูดกระซิบที่หูนี่แหละ
ครับ
ก็ได้ยินเหมือนคนพูดนี่คนพูดนี่
ครับ
นะเขาตอนนั้นกับให้เขา95 96อะไรตรงนี้แหละ
อ๋อครับ
เป็นงั้นก็งวดเห็นไหมงวดที่ผ่านมานี่ที่มาสัมผัสนะ
ค่ะ
ครับ
ก็ปู่ก็ยังให้82เห็นไหม
ครับ
โอ้
82นะ84 82เนี่ย
ครับ
ค่ะเพิ่นมาบอกบ่ค่ะ
เป็นงั้น นะแล้วก็ปู่ก็
ปู่ หรือว่า
นึกคิดเนี่ยมันก็เกิดผุดขึ้นในจิตนี่แหละ
อ๋อค่ะ
อ๋อครับ
เกิดขึ้นในจิตนี่แหละเป็นงั้น
ปู่ว่าเลขไหลเข้ามาในหัวเนาะปู่เนาะ
บางที
ครับ
แต่ว่าก็ปู่บอกว่าเคยนั่งเคยพิสูจน์นั่นแหละที่ว่ามัน
ครับ
ถ้าว่าภูมิแต่ละภูมิที่ท่านจะแสดงปาฏิหาริย์ แสดงให้เห็นนี่ มันก็ไหลเป็นตัวแดงนั่นแหละ
อ๋อครับ
เป็นงั้น นะ
คือว่าจะเป็นภพภูมิเทวดาหรือว่าเป็นดวงจิตอย่างงี้ใช่ไหมครับปู่
เขาก็มาแสดงให้เห็นว่าโอ้นี่ นะอันนี้คือให้เรารู้เราเห็นนะ
ครับ
เป็นงี้มันสำหรับผู้ประพฤติปฏิบัตินะว่า นะมีจริงไหมนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่นะ
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาที่เขามีฤทธิ์มีเดชนี่ มันเป็นอย่างนั้น
ครับ
เพราะปู่อยู่กับ สิ่งเหล่านี้มาตั้งแต่เด็กนะเวทมนต์กลคาถานี่
ครับ ครับ
ภาษาเทพภาษาธรรมนี่ปู่ไปศึกษานะ
ครับ
เป็น มันจะสวดขึ้นมาเองเลยเป็นเขมรเป็นจีนเป็นเจ๊กแล้วได้หมด
ครับ อ๋อครับ
บางทีสวดสวดมันก็เป็นเลขเป็นหวยก็มีสวด เขาเรียกว่าสวดธรรมนะ
อ๋อครับ ครับ
เป็นงั้น
สวดธรรม
ปู่ไปศึกษาไปศึกษาเรื่องของธรรมเรื่องมันก็มาไล่มาเองแหละสวดจีนก็ได้สวด เป็นภาษา ขอมก็ได้ภาษา ทุกภาษาเนี่ยมันก็เรียกว่าภาษาภพภาษาภูมิ
อ๋อ
เป็นงั้น
ครับ
มันเกิดขึ้นมาเอง
ครับ
เป็นงั้น
ครับ
เขาเรียกว่าธรรมนะธรรมะนะธรรมะคือธรรมชาติที่เป็น
ครับ
มันเป็นภพภูมินะของเบื้องบนเขาเบื้องกลางเบื้องล่างนะ
ครับ
อันเป็นปัจจตัง เนาะ
ครับ
เป็นงั้นเป็นปัจจตัง
ครับ
ถ้าเราอยากจะรู้มันก็ต้องศึกษาปฏิบัติ
อืม ครับ
เป็นอย่างนั้น
ที่ว่าขออนุญาตถามปู่หน่อยครับ ที่ว่าปู่บอกถูกบ่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่นี่เป็นแนวทาง มาจากเลขสื่อภูมิอย่างงี้ ส่วนมากใช่ไหมครับปู่
ใช่ คือบางทีก็อย่างที่ปู่กล่าวเกริ่นนั่นแหละ
ครับ
คือบางทีมันมีเวลาปู่ภาวนาปฏิบัติเนี่ย มีคนเรียกว่าคนทุกข์คนยากงี้นะ
ครับ
เขาทุกข์ยากเขาก็ไม่รู้ว่าจะพึ่งไปเขาก็เข้ามาเขาว่าปู่เอ้ยได้มาภาวนาเพื่อปฏิบัตินี่ก็ปลดล้านอย่างนี้นะ
อ๋อครับ
ว่าปลดลูกปลดหลานได้เด้อได้ตัวดีๆเหมือนกัน
ครับ
บางทีก็โอ้เขาก็ว่าเขาทุกข์เขายากนะมีแต่หนี้แต่สินอย่างนี้นะ ไอ้ปู่ก็เป็นคนมีเมตตาสงสารอย่างนี้นะ
ครับ
บางทีมันก็ พูดขึ้นเองนะพูดขึ้นอันนี้พูดไปกับทุกข์อย่างนี้นะ
ครับ อ๋อครับ
บางทีสวดไปอย่างนี้นะอย่างนั้นบางทีปู่ก็สวดบางทีปากพูดไปเองนะมันแปลกอยู่
ครับ
สวดภาษานี่นะสวดภาษานู่นภาษานี่สวดไปแล้วมันก็ เขาก็ให้
ครับ
พูดเป็นตัวเลขเลยก็มี
อ๋อ
อย่างนั้น
เหมือนเราสวดไปด้วยเราขอเขาไปด้วยอย่างงี้ใช่ไหมครับปู่
ปู่ ก็เชิงอธิษฐานนั่นแหละนะอธิษฐานว่าถ้าว่า
ครับ
พระองค์ท่านมีเมตตากรุณาเทพเทวดาองค์ใดนะหรือว่าเป็น พระองค์ท่านมีแก้วตาที่ท่านมีท่านมีเมตตากรุณาท่านพญาอินทร์พญาพรหมทุกองค์ทุกตน ท่านมีเมตตากรุณาช่วยอนุเคราะห์ปฏิเคราะห์แก่ผู้ทุกข์ยากนะเป็นผู้ทุกข์ยากห่อนเนาะ
ครับ
ทุกข์ยากห่อนโอ้ยบ่มีเงินมีทองทุกข์ยากห่อนย้อนพอลูกเต้าทุกข์ยากห่อนย้อนเป็นหนี้เป็นสินจังซี่นะ
ครับ
ปู่ก็บอกไปนั่นแหละอันใดดีอันดีอันใดดีในงามก็บอกไป
ครับ
ให้เพิ่นคำสู้ซอยเฮา
ครับ
เป็นอย่างนั้นเพราะว่าคนทุกข์คนยากไม่รู้จะไปพึ่งพา
อ๋อครับ
ใครที่ไหนเนี่ย
ก็พึ่งพาจากโชคจากลาภเนี่ยแหละครับปู่
อันนี้ก็ อันนั้นแหละก็คือหนึ่งถ้าเรามีใจใส่ศรัทธาอย่างนี้นะเรื่องของเรื่องมันเป็น ว่าถ้าเรามีใจใส่ศรัทธาในพุทธศาสนาในคุณงามความดีในศีลในธรรมนี่นะ อันนี้มันเป็นของเทพของเทวดานะ
ครับ
มันเป็นงั้น มันเป็นของเทพของเทวดา นะถ้าใจจริงนี่ แต่ว่าเขาก็ให้มันก็มีการให้นะที่หมายถึงว่าที่ปู่ประพฤติปฏิบัตินี่ไม่ใช่ว่า คือจะให้โดยที่ว่าให้เป็นกิเลสอุปเทวดาในส่วนมากของปู่ มันไม่ค่อยเป็นงั้นเนาะ
ครับ
คือหมายถึงว่า ก็ให้เป็น ที่ว่าบุคคลเป็นเฉพาะการอย่างนี้นะที่ประสบมาที่ตนเองเป็นงั้น
อ๋อ ครับ อืมครับ
ก็เหมือนที่ปู่ให้นั่นแหละงวดที่ผ่านมาใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ
ก็หรือว่าจะลองภูมิไอ้ยูทูบเบอร์ก็ไม่รู้นะ
ครับ
เอ๊ะว่ามันจริงมาเนาะว่าไง
ครับ
มีความสงสัยหรือเปล่าวะนะ ไม่ใช่ยูทูบเบอร์มามีความสงสัยปู่ นี่จริงเปล่านะ
ครับ
ก็เลยแสดงให้เห็นนะมะนะ
ครับอืมก็คือว่าภูมิแสดงปาฏิหาริย์ให้ดูปู่แสดง
ก็เลยแสดงให้เห็น แสดงปฏิหารย์บางทีมันเป็นอย่างนี้จิตใครที่มีปฏิฆะเนาะของผมบางทีมันมีความแบบก็เหมือนคนที่มาเขาอาจจะว่า เอ๊ะปู่ขี้คุยหรือเปล่างี้นะ
ครับ
ก็ปู่ก็ไม่ได้มาย้อนตนเองอย่างนี้แล้วไม่ได้ว่าย้อนนั่นนี่
ครับ
ไม่ว่ายกตนเอง แต่ว่า
ครับ
เพียงแต่ว่า ก็แสดงปฏิหารย์เห็นแล้วใช่ไหมมา
ค่ะ
ครับ
ที่ปู่บอกไปนั่นแหละ
ครับ
82 เนาะ
82 นั่นแหละ 82
82
28
82 28นั่นเป็นงั้น
เลขบ่เยอะเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
นะ
อืมทีนี้
แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าต่อไปมันจะเป็นอะไรนะ
ครับ ครับ
ไม่รู้มันจะเป็นยังไง
ครับ
แล้วก็
ของพวกนี้มันก็มองไม่เห็นนะปู่เนาะ
ศึกษาติดตามดูนะ
ครับ
เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ
เป็นงั้น
ครับ
อันนี้คือเล่าให้ฟังนะผู้เล่าให้ฟังไม่ใช่ว่าอวดว่าเป็นผู้รู้ผู้เห็นอย่างนู้นอย่างนี้นะ
ครับ
ก็เล่ากันฟังที่วิสาสาปรมายติกันนะ
ครับ
วิสาสาปรมายติกัน
อ๋อก็คือปู่มานั่งสมาธิอยู่นี่บ่อยแม่นบ่ค่ะแล้วก็ได้แนวทางบ่อยแม่นบ่ค่ะ
บ่ ก็ไปหลายๆที่ปู่ไปหลายๆที่นะเมื่อก่อนก็อยู่แถวธาตุพนม
ค่ะ
แถวดงหลวงเข้าดงหลวงธาตุพนม ภูหลวง เมืองเลยกับภูหอภูหลวงไปนะ ไป ภูพลานเพชรภูพลานแก้วแถวสุรินทร์ไปหมดแหละ นู่นไปศึกษาปฏิบัติไปจนถึงเมืองลาวไปเขตอุบลนั่นก็เข้าไปภูพรหมราชหลวง
ครับ
ไปดอนตาลไปปู่พรหมมานี่แหละไปนั่นแหละ
ค่ะ
ไปลีไปเมืองเลยก็ลีพีท่าลี่
แต่ว่าแต่ละภูมินี่บ่คือกันแม่นบ่ค่ะปู่
ไป ในภพในภูมิคือแต่ละภูมิเนี่ยเหมือนมนุษย์นั่นแหละนะ
ค่ะ
เหมือนมนุษย์นี่ มนุษย์คนนี่ ในภูมิคนขี้เหล้าก็คือขี้เหล้าเห็นไหมเขาก็อยู่แต่ซุ่มขี้เหล้าเด้
ครับ
คุ้มขี้เหล้าเมายาคุ้มพวกการพนันเขาก็อยู่แต่ซุ่มเขา
ครับ
นะโลกของวิญญาณ ก็เหมือนกันเขาก็อยู่ตามเหล่าตามภูมิของเขานั่น พวกที่เหล่าที่ก็มีศีลชอบประพฤติบัติชอบถือศีลภาวนาเขาก็อยู่ในเหล่าของเขานะ
ครับ
เขาเรียกว่าอยู่ในภูมินะ
ครับ
บางทีบางคนก็ชอบในด้านโชคด้านปาฏิหาริย์เป็นงั้น นะก็เหมือนมนุษย์ชอบบางคนก็ชอบในเรื่องของ เบ็ดมนต์กลคาถาชอบไสยศาสตร์บางคนก็ชอบไปสายล่างสายดำอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะ
ครับ
แต่ละภพภูมิ
อืม ครับทีนี้ขออนุญาตถามปู่หน่อยครับ
นะ
ของงวดนี้นี่มีใครมาบอกปู่หรือยังครับ
ก็มันก็ปู่ก็ยังเหมือนเก่านั่นแหละคือหมายถึงว่า ก็ เพ่งนึกชอบอะเนาะ
ครับ
นึกชอบอย่างนั้นเนาะ ก็
เป็นเลขที่เขามากระซิบหรือว่าเลขมันไหลเข้ามาในหัวอย่างงี้ใช่ไหมครับปู่
มันจิตมันนึกชอบเนาะก็เวลาภาวนาแล้วมันรู้สึกว่า
อ๋อ ครับ
คือว่ามันงามมันเนาะ
มันใช่ใช่ไหมครับปู่ตัวนี้
เด็กมันงาม
ครับเลขมันงาม
มันรู้สึกว่ามันสิแม่นละว่าจังซี่เนาะ
อ๋อคือมันรู้สึกว่ามันจะออกงี้ใช่ไหมครับปู่
คือ คือมันสิแม่น
ครับ
ภาษาบ้านๆคือว่าโอ้ตัวนี้คือมันสิแม่นมันแม่นละว่าจังซี่นะมันเป็นงั้น
ครับ อืมเหมือนกับภูมิเข้ามาดลจิตดลใจให้ปู่ชอบตัวนี้ใช่ไหมครับ ครับ
มันก็เป็นลักษณะนั้น
อืมอันนี้แอดมินก็ไม่น่าเชื่อนะว่าคลื่นตอนมาถ่ายทอดสดปู่เนี่ยมันจะสามารถถ่ายทอดสดได้นะครับ
เออ
ตอนแรกก็ขออยู่นะครับขอปู่บอกสาธุเด้อปู่เจ้าที่เจ้าทางให้ลูกช่างลูกมาในไลฟ์สดได้
เออ อืม
ปรากฏว่าไลฟ์ได้จริงๆปู่
นั่นแหละมันเป็นปาฏิหาริย์ไง
ครับแต่ความจริงมันไม่มีคลื่นเนี่ยครับ
ขึ้นบ่มีกลางคืนนี่ยิ่งบ่มีเลยเป็นอย่างนั้นไม่มี
ครับ อยู่ลึกมากเลยนะครับท่านผู้ชม
อืม
อยู่ในป่าแล้วก็อยู่
นี่ นี่ถ้าคราวหน้านี่ คราวหน้าถ้าว่าคือหนึ่งถ้าว่ามันยังมีโอกาสที่จะมาได้ สัมภาษณ์หรือว่ามาถ่ายปู่อีกก็จะพาเข้าขึ้นไปสูงกว่านี้อีก
อ๋อ
อ๋อครับ
ขึ้นไปพูนบนเขาโน่นดงช้างคนเลย
ค่ะ
โอ้ครับ
อันนี้มีช้างมาจริงๆนั่นแหละ
โอ้มีช้างจริงด้วยใช่ไหมปู่
มีช้าง ช้างเขามาเป็นเนี่ย20-30 เชือกเลย
ครับอ๋อ
ไปดงช้างนู่นเดี๋ยวจะพาไปดู
ครับ
นะอันนี้ก็พูดเรื่องของธรรมะไปด้วยนะ
ครับ
เรา คือหนึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะก็คือหมายถึงว่าถ้าเราได้นะ ถ้าเราได้นะได้หรือไม่ได้คือบางมันเป็นอย่างนี้เราก็พยายามมันเป็นของเทพของเทวดาถ้าเราไป
ครับ
ได้แล้วนะไม่สร้างกุศลสร้างบุญนี่สิ่งนั้นมันก็หมดนะมันก็มีแต่ความทุกข์เกิดขึ้น
ครับ ครับ
มันเป็นอย่างนั้นได้มาไม่เหลือหรอกนะ
ครับ
ถึงจะได้เป็นแสนเป็นล้านถ้าเราไม่มีสติมีปัญญานะปู่ชอบเรื่องของธรรมะนะ
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็ขอปรารภเรื่องของธรรม
ครับอืม อ๋อก็คือว่า
ว่าธรรมะถ้าเรามีโชคนะมีโชคแล้วมีดวงแล้วนะถูกโชคดีมีโชคมีชัยได้
ครับ
เอกลาภแล้วก็ พยายามนะทำบุญให้ทาน
ครับ
นะเพื่อสละความตนีสละความ หมายถึงว่าความยึดมั่นถือมั่น
ครับ
นะสละเป็นทาน
ครับ
เพื่อเป็นกองบุญกองกุศล เป็นอย่างนั้นนะ
อ๋อครับ ครับ
ให้แก่นักพจน์นักบวชก็ดีนะผู้ที่ประพฤติปฏิบัติ
ครับ ครับ
แต่ที่สุดแล้วก็คืออย่าลืมเขาเรียกว่าอย่าลืมพ่ออย่าลืมแม่นะ
ครับ ครับ
คือพ่อแม่เรานี่สำคัญพ่อแม่เราเปรียบเสมือนเป็นพรหม
ครับ
มันเป็นงั้น ก็อย่าลืมดูเลี้ยงดูพ่อดูแม่ก็แล้วกัน
ครับ
เป็นงั้นเนาะ
อืม
ปู่ก็ชอบเรื่องของธรรมะ
ครับ
เรื่องคือเรื่องของโชคของลาภนี่ อันนี้มันก็เป็นผลพลอย ได้เฉยๆนะเป็นงั้น แต่ว่า การสำคัญในเรื่องของ เราทำยังไงใจมันเจริญถ้าเรามีสติมีปัญญาซะแล้วนี่ไปทางใดๆก็ไม่อดเนาะ
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นก็เรียกว่าทรัพย์ภายใน
ครับ
อันนี้ครับ วันนี้มันเป็นทรัพย์ภายนอกนะทรัพย์ภายนอกที่เราแสวงกันเนี่ยเนาะ
ครับ
มันแสวงกัน แต่ว่ามันก็เป็นปัจจัยแหละใช่ไหม
ครับ
ถ้ามีแล้วจะทำอะไรก็ได้แม่นบ่
ครับปู่
เหมือนคำโบราณมันว่าโอ้มีเขาเต็มเหล้าหนังว่าก็คือมีเงินเต็มถังเบาหยังก็ได้แม่นบ่มันเป็นจังซั่นแหละ
ครับ
สิเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็คือมันง่ายจะเนาะเพิ่นว่า
ครับ
คันว่ามีเงินมีปัจจัยเนาะ
ครับ
เอาว่าไงอีกนี้
ก็คือว่า ปู่นี่ก็ยังตอนอยู่ที่สำนักปู่นี่ยังขาดอะไรบ้างครับปู่
นั่นปู่นี่ก็ คือปู่ชอบจรนะชอบไปแสวง
ครับ
แสวงธรรมอะไรเนี่ยเจริญจิตเจริญภาวนานะชอบ
ครับ ครับ
เพื่อแสวงหาความ หลุดพ้นดูกิเลสดูจิตดูใจของตนนี้
ครับ
ส่วนนี้คือปู่ตอนนี้ที่ขาดนี่ก็คือหนึ่ง นะ เขาเรียกว่าเครื่องอยู่ป่าเครื่องธุดงค์เครื่องอยู่ป่าปู่นั่นแหละ
อ๋อเครื่องธุดงค์เครื่องอยู่ป่าอย่างงี้ใช่ไหมครับปู่
เครื่อง
เต็นท์อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ก็มี มีเต็นท์แล้วก็ บางทีไปในป่านี่มันฉุกเฉินนี่ก็คือนอนก็เรียกว่าใช้เปนอนอ่ะ
ค่ะ
เปนอนที่มีมุ้งอ่ะ
อ๋อครับ ครับ
นะที่กันฝนได้
ครับ
เป็นอย่างนั้น แล้วก็พวกไอ้ แบตเตอรี่นะแบตเตอรี่
อ๋อแบตเตอรี่
แบตเตอรี่
ครับ
โซลาร์เซลล์นั่นแหละก็คือแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์
ครับ ครับอืม
นี่เครื่องคือเครื่องจำเป็นนะอยู่ป่าอยู่เขามันต้องมีแสงสว่างมั่ง
ครับอ๋อเพราะยุงมันเยอะนะปู่เนาะ
มันเป็นอย่างนั้นเนาะ ยุงเยอะ
ครับ
สมัยก่อนนี่ลำบากนะเดินไปต้องก่อฟงก่อไฟนั่นลำบากแต่ว่ายุคนี้ก็ อันนี้มันก็เจริญขึ้นมาหน่อยก็ใช้โซลาร์เซลล์กันมันก็ง่าย
ครับ ครับ
ในการ นั่นเข้าป่าเข้าเขา
ครับ อืมก็สมมุติว่าได้โชคได้ลาภกับปู่งวดนี้ก็จะได้ร่วมบุญกับปู่นะครับผมท่านผู้ชม
เป็นงั้น สาธุสาธุ
ครับ
เกิดมันเป็นจังบุญได้ก็เรียกว่ามีบุพกรรมร่วมนะบุญเขาเรียกว่าบุญพลา
ครับ ครับ
ได้มาพบได้มาพอก็เป็นจังบุญ
ครับ ครับ
มันมี แนวทางที่มันเขารู้ว่ามันได้ก็ค่อยว่ากันเนาะ
ครับ
หรือว่าผู้ใดมีใจศรัทธาในการบำเพ็ญ ภาวนาจะว่าบุคคลที่ มีพร้อมแล้วนะได้เข้ามาดูอะไรก็อันนั้นแล้วแต่
ครับ ครับ
อาจจะร่วมนะอนุโมทนาก็ได้ก็สุดแล้วแต่เนาะตรงนี้
ครับ ครับ อืมก็คือว่า
นะบาง
สำหรับตัวเลขของปู่งวดนี้ได้ตัวไหนบ้างครับ
อันปู่ชอบนะ
ครับ
ค่ะ
ปู่ชอบเนี่ย ก็5 7 9
579
แล้วก็589
แล้วก็589นะครับ
วันนี้จะให้3ตัวก่อน
ครับ
แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ
075แค่นั้นแหละวันนี้ให้แต่ 3ตัว
อ๋อ ครับ
ก็เดี๋ยว นะเป็นยังไงก็ถ้า2ตัวก็ ค่อยมาคราวหน้ากันแล้วกันเด้อ
ครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้ปู่ก็ลองไปดูเขาเรียกว่าอะไรนะไปอุดหนุนรัฐบาลเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
เป็นงั้น
<chuckles>
เป็นดูลอตเตอรี่ไปอุดหนุนรัฐบาล
ลอตเตอรี่เนาะ ค่ะขอ
ครับ
เป็นงั้น
อนุญาตถามเนาะค่ะเนาะ เลข6กับเลข9ของปู่นี่ส่วนมากมันแบบว่ากลับกันบ่ค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นแหละ
อ๋อ บางทีก็มากลับอยู่เนาะค่ะ
อืมครับ
ก็ขอเดี๋ยวยังไงก็ขอให้นะผู้มีใจศรัทธาแล้วก็ผู้ นะ
ครับ
<coughs> ผู้ใดนะคิดดีทำดีก็โอกาสนี้เนาะก็สุดท้ายแล้วเนาะตรงนี้ก็ผู้ก็จะขออำนวยอวยพรอำนวยอวยชัย
ครับ
นะแก่ผู้มีใจศรัทธาแล้วก็ผู้ มีศีลมีธรรมนะทุกผู้ทุกคนนะ
ครับ ครับ
ผู้ มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาก็ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองนะก็ ขอให้ประสบโชคดีมีชัยนะให้ได้โชค ให้มีโชค ได้เอกลาภนะกันทุกผู้ทุกคน
ครับ
นะก็ขอจงสำเร็จสำเร็จกันแล้วกันนะ
ครับ
สาธุสาธุให้เจริญเจริญกันเด้อ
สาธุครับ ครับ
แนวทางของปู่ก็มี579 589แล้วก็075นะคะ
นี่เราก็ตัด
ค่ะ
เอานะ
อ๋อตัดด้วย
ใครจะไปเอา2ตัวก็ตัดเอานะ
ครับครับ
แต่ว่าปู่ว่ามี2ตัวให้อยู่
ครับ
ก็ให้ท่านผู้ชมกดรอกดติดตามไว้
ก็ นั่นแหละนั่นแหละ
นะคะ
ครับ
เพื่อว่าจะตาม2ตัวนะคะท่านผู้ชม
สามตัวนี้ก็ไปตัดเล่นได้นั่นเลขท้ายมันเลขน้ำ
ครับตัด ครับ
นั่น
ปู่ให้แม่นมากนะครับท่านผู้ชม
นั่นแหละ
โอ้ย
อืม
ตะคิว <laughs> ครับ
อืม
ก็ขอขอบคุณปู่นะครับผมที่ได้นำแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทางช่องนะครับผม
อ่า อ่า
ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ
ไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขแนวทางนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็เตรียมแคปหน้าจอนะคะ
นะครับ ตรงไหน
นี่นะคะเนาะปูคนกัดอยู่ ธุดงค์
นะครับ
หลายๆที่นะคะท่านผู้ชม
ปู่ท่านก็ธุดงค์ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าตรงนี้ยังไม่มีโซลาร์เซลล์เนาะท่านผู้ชม อันนี้ยังไม่มีโซลาร์เซลล์ปู่ก็เลยอยากได้โซลาร์เซลล์แล้วก็ พวกแบบว่าเครื่องนุ่ม
ครับ อันนี้เป็น
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เพิ่ง
เต็นท์แล้วก็เปล
ครับเป็นพวกเต็นท์พวกเปลนะเพราะว่า
ที่มีกกมีผ้าใบ
ครับ
กันฝนนะคะ
ปู่ก็ธุดงค์แล้วก็บำเพ็ญเพียรนะครับผมบำเพ็ญเพียรอะไรอย่างนี้นะครับผมไปเรื่อยๆตามป่าตามเขาเนาะ
เพราะว่าปู่ชอบธุดงค์ ป่าตามเขาเนาะตามภูมิทางนะคะท่านผู้ชม
นี่นะครับผม ปู่เนี่ยที่พักอาศัยของปู่นะครับ
แป๊บนึง
นะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างอยู่ในป่าลึกเนาะคลื่นก็ไม่ดีนะครับ แล้วก็ยุงเยอะมากเลยครับตรงนี้เป็นแม่น้ำนะครับ
น่ะ
ลมเย็นมากเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีแต่ป่ามีแต่เขานะครับ
รับมองดู
ปู่ท่านก็มาบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญศีลอยู่ที่ป่าลึกนะครับแอดมินก็มาหาปู่เจอนะครับ ก็ได้นำแนวทางแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมงวดก่อน ปู่ให้มา82นะครับ
แป๊บนึงนะคะ
82ให้มา84แล้วก็82ออก82เลยนะครับท่านผู้ชมถือว่าแนวทางของปู่แม่นมากเลยนะครับ
ลองดูไหมเผื่อมีคน ลองดู
ครับ ครับถ้าเกิดว่าได้โชคได้ลาภกับปู่งวดนี้ก็จะได้นะครับผมร่วมบุญนะครับผมให้ปู่นะครับเพราะว่าปู่ท่านก็ยังขาดหลายอย่างเนาะเพราะต้องธุดงค์ไปนู่นไปนี่ก็ยังขาด
นี่นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชม
ทางด้านเต็นท์ทางด้านโซลาร์เซลล์เนาะนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องใช้ปัจจัยเนาะนะครับท่านผู้ชม อันนี้ปู่ให้มาแล้วแนวทางนะครับ
เห็นหมดแล้ว ค่ะนี่ก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ฝากท่านผู้ชมเข้ามาติดตาม2ตัวของปู่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นชุด3ตัวนะคะท่านผู้ชม ปู่ว่าก็ตัดเล่นได้นะคะท่านผู้ชม
ครับ
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ครับ579 589นะครับแล้วก็057นะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวแอดมินจะมาสรุปตัวเลขโค้งสุดท้ายอีกทีนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมเข้ามารับชมรับฟังติดตามโค้งสุดท้ายของปู่ฤาษีกาขาวด้วยนะครับผม งวดก่อนแอดมินก็ได้ทำเป็นงวดแรกงวดแรกก็เข้าเลยนะครับท่านผู้ชมปู่ให้มา82ออก28นะครับ
เน้นตัวไหนคะเดี๋ยวรอบหน้านะคะปู่จะเน้นให้นะคะท่านผู้ชม
ครับ
นี่นะคะแคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชม อ๋ออยากร่วมบุญกับปู่จังค่ะปู่ก็ช่วงนี้ปู่ก็ขาดโซลาร์เซลล์นะคะ
ครับก็ยังขาดหลายอย่างนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับที่พักของ
เป็นที่พักที่ปู่มาธุดงค์นะคะ
สังกะสีนะครับ ปู่ธุดงค์มาอยู่ตรงนี้นะครับรอบๆก็เป็นป่าตรงนี้เป็นที่พักของปู่เนาะนะครับ ยุงน่าจะอาศัยยากลำบากพอสมควรเนาะเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นป่าแล้วก็เป็น เขานะครับ ก็คือว่าทางเข้ามาเนี่ยมันห่างจาก
เดินทางมาที่อยู่ที่หางปลา
ในตัวเมืองเนี่ยหลายโลมากเลยนะครับท่านผู้ชมกว่าแอดมินจะขี่รถมาถึงเนาะนะครับไกลพอสมควรนะครับ
ปลา ที่กูขับไป
แต่ว่าก็เย็นมากเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าได้จะรวมบุญด้วยค่ะสาธุขอให้ได้โชคได้ลาภกันนะครับงวดนี้เนาะจะได้ร่วมบุญกับปู่นะครับผมเนาะ
ที่ปู่มาธุดงค์ แต่ว่าปู่ก็
เพราะว่าจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้อง
เปนะคะเปเวลามาอยู่ในป่า
มีปัจจัยเนาะในการทำของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับท่านผู้ชม
ที่ไม่มี ก็ขาดเป ที่มีผ้าใบกันฝนนะคะท่านผู้ชม แล้วก็น่าจะเป็นพวกเต็นท์พวกยากันยุงอะไรอย่างนี้นะคะก็โซลาร์เซลล์นะคะ
ครับ พวกเต็นท์ยากันยุงนี่ก็จำเป็นเนาะโซลาร์เซลล์นะครับ
ปู่เดินทางเข้าไปในป่าลึกนะคะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับ
ไม่มีหมายเลข
ร่วมบุญโซลาร์เซลล์
ก็สามารถโทรมาตามเบอร์ได้นะคะเดี๋ยวจะเอา ให้นะคะท่านผู้ชม ค่ะมันก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ฝากมาติดตามโค้งสุดท้ายของปู่ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
นะครับ ก็ติดต่อทางเบอร์โทรได้เลยนะครับผมเบอร์โทรศัพท์แอดมินเนาะนะครับ
คุณใหญ่ไหม คุณบึงไหลสองสามร้อย
แนวทางของปู่นะครับผมเนาะ ติดต่อทางเบอร์โทรแอดมินก็ได้นะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบไลฟ์สดนะครับผมก็ขอให้ได้โชคได้ลาภงวดนี้กับปู่นะครับจะได้ร่วมบุญกับปู่ท่านนะครับผมก็ขอลงไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าสวัสดีครับ